สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Situationship นะคะ EP ที่ 145 นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสับไพ่แล้วก็ตัดออกมาครึ่งนึงแล้วก็อ่านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เค้กใช้ไพ่ Modern Witch นะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะทีมน้องๆที่เขาช่วยรับคิวเนี่ยน่าจะเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ก็เดือนมกราสามารถจองได้แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะเริ่มคิวช้าหน่อยแบบประมาณ 10 กว่าๆเลยอะเดือนมกรานะคะ ลองดูนะคะ เขาจะมีแจ้งอยู่นะคะ ก็แอดไลน์ไปได้นะคะ แต่ว่าเต็มแล้วก็คือเต็มนะ <laughs> เต็มแล้วก็คือเต็มนะคะ เค้กจะไม่ยัดคิวเพิ่มอะไรอย่างงี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวประมาณไหนนะคะ วางไว้ไหน วางไว้นี่ได้ไหม ได้ หืม ตัวเขาเองก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าเขาชอบคุณนะคะ แล้วคุณเองอะ คือเขาอะเป็นคนเข้ามาบอกรักบอกชอบคุณก่อน อาจจะบอกว่าเขาสนใจคุณนะ เขาแอบชอบคุณนะ เราคุยกันดูไหม เปิดใจให้เขาดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็แบบ ใช่ เขาก็ทั้งพูดแล้วเขาก็แสดงออกชัดเจนว่าเขาชอบเราอะไรอย่างเงี้ย คือคุณค่อนข้างที่จะ เห็น ในการกระทำของเขา แล้วก็เห็นในสิ่งที่เขาพูดด้วย ได้ยินในสิ่งที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ <laughs> แล้วตัวเขาชัดเจนมากด้วยว่าแบบเขาต้องการความสัมพันธ์แบบที่ไม่ใช่เล่นๆนะ เขาจริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวคุณก็เห็นอีกว่าเขาจริงจังจริงแล้วเขาก็ไม่ได้คุยกับคนอื่น ไม่ได้มีคนอื่นนะคะ แบบไม่ได้มีตัวเลือกอื่นๆใดเลยอะไรเงี้ย มีแค่คุณคนเดียว เขารู้สึกว่าเขาอะอยากจะดูแลคุณ อยากจะเป็นคนที่ปกป้องคุณ คอยช่วยเหลือ คอยให้สิ่งที่คุณต้องการนะคะ ไม่ว่าคุณอยากได้อะไร เขาก็อยากหาให้คุณหมดเลยทุกอย่างนะคะ แต่ในขณะเดียวกันที่เขาแบบทั้งรักทั้งหลง แล้วก็ พยายามที่จะเป็นคนคนนั้นของคุณน่ะ เป็นคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย สำหรับคุณน่ะ คุณกลับรู้สึกแปลกๆ คุณกลับรู้สึกแปลกๆ คือหมายความว่า คุณกลับรู้สึกว่าไม่ เขายังไม่ใช่คนที่คุณตามหา เขายังไม่ใช่คนที่คุณอยากจะให้เป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูกอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณรู้ว่าเขาอะจริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณแค่ไหน แต่ว่าคุณกลับรู้สึกว่า คนนี้มันยังไม่ใช่อ่ะ เขาดีนะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่อ่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอะสงสัยนะว่าคุณมีเรื่องราวอะไรบางอย่างในใจที่ไม่ได้พูดไม่ได้บอกเขาตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวคุณเองอะคุณก็คิดแหละว่าโอเคคุณก็อยากบอกเขานะว่าลองเป็นแค่เพื่อนพี่น้องกันที่หวังดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยดีไหมเพราะว่า คุณรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่คนที่คุณจะคบหาเป็นแฟนไม่ใช่คนที่คุณจะพัฒนาไปต่อจนแบบ แต่งงานอยู่กินอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่อ่ะคุณอาจจะขอให้แบบเป็นเพื่อนพี่น้องไปก่อนอะไรเงี้ยแต่คุณคิดอยู่คุณยังไม่กล้าพูดตรงๆในขณะที่เขาอ่ะก็สงสัยว่าคุณมีอะไรในใจแล้วคุณยังไม่ได้บอกเขาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะเริ่มค่อยๆรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณตีตัวออกห่างทำไมคุณไม่พูดกับเขาตรงๆว่าคุณ คิดกับเขาแค่พี่น้องหรือว่าคุณแบบอยากไปต่อเขาแบบเป็นแฟนเขาไม่อยากคิดไปเองอะค่ะเขาเห็นว่าพอเขาทำดีกับคุณแล้วคุณก็ยอมรับความหวังดีจากเขาอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าเขาพอจะมีหวังอะไรเงี้ยแต่พอ มาถึงจุดๆหนึ่งอะเขากลับรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความสุขจริงๆกับการที่มีเขาคอยดูแลเอาใจใส่มีเขาคอยมาจีบมาตามตื้ออะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความสุขจริงๆคุณอาจจะมีคนอื่นในใจคุณแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็สงสัยแบบนั้นน่ะนะคะ ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่า คุณยังไม่ได้รักเขาแบบที่ในเชิงคนรัก คุณอาจจะคิดกับเขาแบบเพื่อนพี่น้องอะไรเงี้ยเพราะคุณรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนดีคนนึงแล้วก็จริงใจกับคุณมากอะไรเงี้ยแต่ว่า คุณไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นคนรักอะค่ะมันยังไม่ใช่อันนี้เค้กเข้าใจนะถ้าเกิดว่าต่อให้ดีแค่ไหนอะถ้าเขายังไม่ใช่สำหรับเรามันก็คือไม่ใช่นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าทำไมเขาดีไม่พอตรงไหนเขาจริงใจไม่พอหรอเขาเปย์คุณไม่พอหรือเปล่าเขารวยไม่พอหรอเขาหน้าที่การงานไม่ดีหรออะไรเงี้ยเขา อยากรู้เหตุผลน่ะนะคะว่าทำไมระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันถึงพัฒนาไปเป็นคนรักไม่ได้ ในขณะที่ตัวคุณน่ะคุณรู้สึกว่า เขาอะดีทุกอย่างแล้วเขาก็ดีกับคุณมากๆด้วยเขาไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบ ที่ติหรือว่า เป็นคนที่ มีอะไรไม่เหมาะสมไม่คู่ควรอะไรเงี้ยแต่คุณแค่รู้สึกว่า chemistry ในเรื่องของใจอะค่ะมันไม่ได้ คือใจมันไม่ไปอะใจไม่ได้รักกันแบบ เกินกว่าเพื่อนหรือพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยคุณเค้กมองว่าคุณจะรวบรวมความกล้าแล้วคุยกับเขาตรงๆนะคะจากไพ่ใบนี้นะ เขาอะรู้สึกว่าโอเคถ้าสมมุติว่าอย่างน้อยอะ คุณได้บอกเขาตรงๆว่า คุณอยากเป็นเพื่อนกับเขาไปก่อนน่ะ เขาโอเคนะ เขาก็ยังถือว่าเขาไม่ได้เสียใจหรือผิดหวังอะไรขนาดนั้น แต่เขามองว่าเขายังพอมีโอกาส เขามองเขายังพอมีโอกาสที่วันหนึ่งคุณจะรู้สึกดีๆกับเขา หรือว่าชอบเขามากเกินกว่าเพื่อนหรือพี่น้อง แต่ในขณะเดียวกันน่ะ คุณกลับรู้สึกว่า โอเค อย่างน้อยเนี่ย โอเค 1 คือคุณไม่ได้ทำให้เขาแบบ hurt หรือว่าเสียใจ 2 คุณยังเป็นเพื่อนกับเขาได้อยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณยังไม่ได้ทำให้เขา หายออกไปจากชีวิตคุณเลยอะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากรักษาน้ำใจไว้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณยัง keep company อยู่ keep company ก็คือคุณยังคุยกับเขา ไม่ได้บล็อกเขาไป ไม่ได้หายไป แล้วก็อาจจะมีการสื่อสารกันทางสื่อออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คุณก็จะ keep distance หรือว่ามีระยะห่างกับเขาเพื่อแบ่งเส้นระหว่าง คนเป็นเพื่อนสนิท หรือว่าคนเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้คิดกับเขาเกินกว่านั้นอะไรเงี้ย แต่คราวนี้เนี่ยพอเวลาผ่านไปอ่ะ เขาก็รู้สึกว่า ความพยายามที่เขามีอ่ะ คือสิ่งดีๆที่เขาทำให้คุณอะไรเงี้ย มันไม่ได้ ความดีไม่ได้ทำให้ใครรักกันได้อะไรเงี้ยค่ะ การที่เขาเป็นคนดีอ่ะ ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึก รักเขาได้อะไรเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่า บางทีเขาอาจจะต้องยอมรับความจริงที่ว่าคุณไม่ได้รักเขาแบบนั้น แบบที่เขารักคุณ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณก็ค่อนข้างชัดเจนในตัวเองนะว่า โอเค คุณมีน้ำใจกับเขาได้นะ คุณเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเขาได้ มีอะไรมาปรึกษาคุณได้ตลอด คุณพร้อมช่วยเหลือเขาเหมือนที่เขาช่วยเหลือคุณอะไรเงี้ย แต่คุณคงรักเขาในแบบที่เขาต้องการน่ะ ในแบบคู่รักอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้ ตัวเขาเองอ่ะมองว่า สิ่งที่เขามี ตัวเลือกต่างๆอะไรเงี้ย มันไม่ได้ ไม่มีใครดีหรือมีค่าเท่ากับคุณเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่า มันก็เจ็บอะแหละ <chuckles> มันก็เจ็บที่คุณไม่รักเขาอะไรเงี้ย แล้วบางทีเขารู้สึกว่าเขาทิ้งหลายๆคน หรือว่าเลิกคุยกับคนอื่นมาเพื่อคุณอะไรเงี้ย แต่ว่า เขาไม่ได้สถานะจากคุณ ไม่ได้ใจคุณนะคะ และเขาอาจจะด้วยอารมณ์ที่มันไม่คงที่อะไรเงี้ย เขาอาจจะแสดงออกหรือว่าพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ จนคุณอึดอัด คุณอึดอัด แต่ว่าคุณก็ไม่ได้อยากจะบล็อกเขาหรือว่าตัดเขาออกจากชีวิต เพราะเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีคนนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณอึดอัดนะคะ บางครั้งหลายๆอย่าง สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันทำให้คุณอึดอัด เค้กไม่คิดว่ามันจะเป็นการประชดนะ แบบเขาคงไม่ได้ประชดอะไรคุณหรอกว่า คุณไม่รับรักเขาหรืออะไรเงี้ย แต่ว่า มันจะมีคำพูดหลายๆอย่างของเขาที่ทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกอะค่ะ แล้วก็อึดอัดที่จะคุยด้วย ตัวเขาอะรู้ว่าบางครั้งเขาทำให้คุณอึดอัด และไม่เป็นตัวของตัวเองเวลาคุยกับเขาไม่เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ย ความสุขมันลดน้อยลง แล้วก็ คือเขาก็พยายาม หาทางออกแหละ ที่จะเป็นเพื่อนกับคุณเป็นพี่น้องกับคุณอะไรเงี้ย แต่ว่ายังทำไม่ได้ เขายังทำใจไม่ได้นะคะ แล้วก็เขายังไม่อยากยอมรับความจริงที่ว่าเขาไม่มีหวังที่จะเป็นคนรักสำหรับคุณอะไรเงี้ยค่ะ เขายังไม่อยากยอมรับความจริงตรงนั้น นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณน่ะอยากให้เขา ยอมรับความจริงได้ไวๆ แล้วก็ทำใจให้ได้อะไรเงี้ย คุณอาจจะคุยกับเขาน้อยลง อาจจะมีระยะห่างกับเขามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้เขาได้ ตระหนักถึงความจริงที่ว่า ระหว่างเรามันควรจะเป็นแค่เพื่อนสนิท หรือว่าเพื่อนร่วมงานหรืออะไรเงี้ยมากกว่าที่จะมาคาดหวัง ในเรื่องของการเป็นคนรักนะคะ เค้กมองว่าคุณจะให้เหตุผลเขาด้วยนะ ว่าจริงๆแล้วอะ การเป็นเพื่อนกันอะมันดีกว่า แล้วมันไม่เลิกกันอะค่ะ ถ้าเป็นคนรักเนี่ยมีโอกาสเลิกกันไงอะไรเงี้ย แล้วตัวเขาอะเขามองว่าเขาจะหาคนที่เขาอยากรักอะแบบคุณอะไรเงี้ยได้ที่ไหน เพราะว่าคุณเป็นคนที่จริงจังแล้วก็จริงใจ มีน้ำใจให้กับคนอื่น ไม่เห็นแก่ตัว ไม่หวังผลประโยชน์อะไรเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าคนแบบคุณน่ะ rare item อะไรเงี้ยหายากนะคะ เขาก็เลยค่อนข้าง อยากที่จะ ให้คุณให้โอกาสเขา แล้วก็เป็นคนรักเป็นคู่กันอะไรเงี้ย แต่ว่า คุณทำไม่ได้ คุณฝืนใจตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วเขาก็พยายามเข้าใจความจริงข้อนี้อยู่นะคะ แต่ว่า นั่นแหละอย่างที่เค้กบอกไปอ่ะ เขาอะไม่อยากที่จะ ลดละความพยายามในการจีบคุณหรือว่า ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันไปสู่จุดที่มันมั่นคงก็คือเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าเขามองเห็น potential ของ potential คือศักยภาพของคนสองคนระหว่างเขากับคุณถ้าหากมีโอกาสได้คบหากันหรือแต่งงานกัน เราจะต้องมีครอบครัวที่ดีแน่เลย เราจะต้องช่วยกันหาเงินได้เยอะแน่เลย เราอาจจะต้องเราจะสามารถเลี้ยงลูกด้วยกันแบบได้ดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาหวัง สิ่งที่เขาคิดไว้เกี่ยวกับคุณอะไรเงี้ย แต่ว่ามันตรงข้าม คุณไม่ได้คิดถึงอนาคต ไม่ได้วาดฝันถึงเรื่องอนาคตใดๆเลยกับเขา สำหรับเขาอ่ะ คุณเป็นเดอะสตาร์เลยนะ เป็นคนที่เพียบพร้อม หน้าตาดี น่ารัก เป็นคนที่เก่ง แล้วก็มั่นใจในตัวเอง หาใครมาเปรียบเทียบหรือมาเหมือนไม่ได้เลยอะไรเงี้ย คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาเลยอะค่ะ คนอื่นอะที่เขามีตัวเลือกหรือช้อยอะไรเงี้ยอาจจะเยอะ แล้วก็อาจจะดูดีเหมือนกันแหละ แต่คุณเป็นคนที่โดดเด่นที่สุด แล้วก็เป็นตัวเองมากที่สุด เป็นคนที่เขาต้องการมากที่สุดนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณรู้สึกว่า คุณอึดอัด แล้วก็ ทำไมคุณจะต้องเสียเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งไป เพียงเพราะว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ย รักคุณมากกว่าที่คุณรู้สึก กับเขาอะไรเงี้ย แล้วคุณรู้สึกเจ็บปวดนะกับการที่ว่า คุณจะต้องทำให้เขาเจ็บ ทั้งที่เขาก็ดีกับคุณ แล้วก็ คุณต้องปฏิเสธเขาเค้กรู้สึกได้ถึงความอึดอัดของคุณเลยอะ คุณไม่อยากทำร้ายจิตใจเขา เพราะเขาคือเพื่อนที่ดี คือพี่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณก็ไม่สามารถคุยกับเขาในฐานะเหมือนคนรักอะไรอย่างงี้ได้ไง เพราะว่าคุณไม่ได้รักเขาอะ มันฝืน เขาอะ อยากจะลองขอโอกาสคุณ คือเขาไม่ยอมแพ้อะ เขาอยากลองขอโอกาสคุณ อยากให้คุณแบบให้โอกาสเขาในฐานะคนรัก ไม่ใช่ในฐานะเพื่อนหรืออะไร ดูๆกันไปก่อนไม่ แต่เขาอยากขอโอกาสคุณในฐานะคนรัก ซึ่งคุณน่ะก็จะปฏิเสธอีกเช่นเคย ปฏิเสธอีกเหมือนเดิมนะคะ ว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้น ถ้าจะเป็นก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันแค่นั้น มากกว่านี้คุณให้ไม่ได้ เพราะว่าคุณไม่ได้มีใจให้เขานะคะ ไพ่ใบสุดท้าย Temperance กลับหัวนะคะ คุณค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าคุณ พัฒนากับเขาไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง คือไพ่หมดแล้ว แล้วก็เคมองว่ามันก็เป็น คือคุณก็ได้พูด ได้กระทำในส่วนของคุณแล้วอะไรเงี้ย คุณก็ชัดเจนดีตามไพ่อะนะ มันก็เป็นหน้าที่เขาแล้วล่ะค่ะ ที่เขาจะต้องพิจารณาว่า เขาจะยังอยากมีคุณในชีวิตไปแบบนี้ในฐานะเพื่อน หรือ เขาไม่ต้องการจะมีคุณเลยในชีวิต ถ้าเขาไม่ได้คุณเป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเค้กมองว่าอันเนี้ยมันอยู่ที่ตัวเขาแล้วแหละ ว่าเขาจะ ตระหนักถึงความเป็นจริงได้มากแค่ไหน เพราะว่า คนเราบางทีรักกันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในสถานะคนรักเสมอไปนะคะ มันมีอะไรมากกว่านั้นในชีวิตคนเราอ่ะ แต่เขาก็ดูไม่อยากยอมแพ้เนาะ เพราะเขารักคุณอะไรเงี้ย แต่ตัวคุณก็คือชัดเจนว่าคุณไม่ได้รักเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำว่าคิดกับเขาเกินเพื่อนเกินอะไรเงี้ย เค้กไม่เห็นนะจากไพ่อะ คุณเป็นคนหนึ่งที่รับรู้ว่าอ๋อคนคนนี้มาจีบคุณมาชอบคุณแล้วก็ชอบคุณมากๆหลงคุณมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนดี ซึ่งคุณโอเคที่จะเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นพี่น้องกับเขาแต่ว่า นั่นแหละเขาต้องการมากกว่านี้ ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะเป็นครั้งแรกเลยที่เครู้สึกว่าพลังงานเปลี่ยนไปแบบจากเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอให้ คุณได้เจอคนใหม่ที่ตรงใจแต่ว่ารักคุณแล้วก็จริงใจแบบคนนี้ละกันเนาะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย